วันที่ 29 พฤษภาคม อุปทานหรือตัวกู เหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจข้อที่ 3 คือนิโรธ หรือความดับไปแห่งความทุกข์ ถ้าลูกศึกษากระบวนการปฏิจจสมุปบาทที่พ่อบันทึกสอนลูกไปเมื่อวานเนี่ย ลูกก็จะร้องอ๋อขึ้นมาได้ว่า ถ้าลูกดับอุปทานหรือตัวกูได้ ลูกจะหยุดความทุกข์ได้ หยุดได้ถึงขั้นที่ว่า ลูกจะไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ และไม่ตาย ความดับไปของความทุกข์ทั้งปวง จึงอยู่ที่การดับอุปทานหรือตัวกู หรือความรู้สึกว่ามีตัวกูอยู่จริงให้ได้ และการที่จะไม่ให้เกิดอุปทาน ก็ทำได้ด้วยการสร้างให้เกิดวิชา หรือความรู้จริงขึ้นมา ความรู้จริงจะหยุดการเกิดขึ้นของสังขาร ที่ลูกเห็นตัวลูกว่าเป็นตัวคน ลูกต้องเห็นตัวลูกว่าเป็นเพียงการรวมตัวขึ้นมาของธาตุทั้งสี่ ได้แก่ดินน้ำลมไฟ ให้ได้ ถ้าลูกเห็นแบบแยกย่อยที่พูดอีกแบบก็คือ เห็นส่วนใหญ่ว่ามาจากส่วนย่อยได้ ลูกจะหยุดการเกิดขึ้นของสังขารได้ แบบที่พ่อบอกลูกมาตลอด ให้พิจารณาว่าน้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำ น้ำเป็น H2O นั่นแหละจะช่วยให้ลูกเห็นความจริงที่ไม่ได้ใช้ตามองได้ การเห็นความจริงแบบไม่ได้ใช้ตามองเนี่ย จะทำให้ลูกเห็นความจริง วิชาจะเกิดขึ้นกับลูก เมื่อวิชาเกิด วงจรกระแสปฏิจจสมุปบาท จะไม่ล้อมวงต่อการสร้างอุปทานให้เกิดขึ้นในที่สุด อุบายในการสร้างให้เกิดวิชาจะมาจากการใคร่ครวญพิจารณา แล้วนำเอาสิ่งที่ใคร่ครวญมาพิจารณาตลอด ทุกขณะของการรู้สึกตัว มาหาคำตอบ นานวันเข้า ปรากฏการแปลกประหลาดจะเกิดขึ้นกับลูก จิตของลูกจะยอมรับการไม่มีตัวคนอยู่จริง นอกจากการใคร่ครวญพิจารณา น้ำไม่ใช่น้ำ พาให้ลูกเห็นว่าคนก็ไม่ใช่คน ยังมีอุบายอื่นอีก อย่างเกจิอาจารย์บางรูปบอกเอาไว้ว่า ไม่ต้องใช้การใคร่ครวญพิจารณา แต่ให้ใช้การตั้งสติ ตามรู้กาย เวทนา จิต ธรรม การตามรู้แบบเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม อยู่เรื่อยๆ อยู่บ่อยๆ อยู่อย่างต่อเนื่องไป โดยแค่เพียงรู้ตัวเท่านั้นเอง จะสร้างปรากฏการณ์ประหลาด ทำให้จิตเห็นความจริงว่าคนไม่ใช่คนได้ สติอย่างเดียวจึงเป็นเครื่องมือ พาให้อุปทานไม่เกิดขึ้น ความทุกข์ก็ถูกจัดการได้เบ็ดเสร็จด้วยสติเหมือนกัน นอกจากอุบายสองอุบายที่พ่อบอกลูกไปแล้ว ยังมีอุบายอื่นอีก ตรงที่เกจิอาจารย์บางรูป สอนว่า เมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ไม่ปรุงแต่งคิดต่อไป เวทนาก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อเวทนาไม่เกิดขึ้น ตัณหาก็ไม่เกิด เมื่อตัณหาไม่เกิด อุปทานก็ไม่เกิด ไม่ว่าอุปทานอะไรก็แล้วแต่ บรรทัดสุดท้ายจะมาจบลงที่ว่า หยุดจิตที่คิดปรุงแต่ง เมื่อจิตหยุดจิต จึงเกิดอาการเห็น ถือเป็นอาการที่เห็นได้ด้วยใจ จิตที่เห็นความจริง จะเกิดอาการหยุดปรุงแต่ง เกิดเป็นการที่จิตรู้แจ้งต่อความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ คือรู้แจ้งแล้ว ยังรู้แจ้งกว่าเดิมขึ้นไปอีก จิตที่รู้แจ้งลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆ จะคลอดปัญญาออกมา ปัญญาจึงเป็นเรื่องของการที่จิตเป็นผู้สร้าง มาถึงบรรทัดนี้ พ่อจะถามลูกว่า ลูกรู้วิธีสร้างให้จิตเกิดปัญญาแล้วหรือยัง เพราะถ้าลูกสร้างให้จิตเกิดการรู้แจ้งได้ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้น อวิชชาก็ถูกทำลาย เมื่ออวิชชาถูกทำลาย จุดเริ่มต้นที่สร้างสังขารในวงจรกระแสปฏิจจสมุปบาท วงจรแรกก็จะไม่เกิดขึ้น ความทุกข์ก็ถูกดับลงไป